กิจกรรมที่ สามจุดสอง นะคะ แผ่นที่สามนะคะ ให้นักเรียนนำคำเกี่ยวกับลักษณะภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชียที่กำหนดเติมลงในแผนที่ให้ถูกต้องพร้อมทั้งอธิบายรายละเอียดนะคะ คำที่กำหนดให้นะคะก็มีที่ราบสูงเดกัน คาบสมุทรอาหรับ แนววงแหวนไฟแปซิฟิก ชุมเขาปามี ที่ราบไซบีเรียนะคะ ให้เติมตรงไหน ให้เติมลงในเนี่ยนะคะ แผนที่เนี่ยนะคะ ให้ถูกต้อง อ่ะ อันดับแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ราบไซบีเรีย ต่อมาตรงนี้นะคะ ชุมเขาปามี คาบสมุทรอาหรับ ที่ราบสูงเดกัน และแนววงแหวนไฟแปซิฟิกนะคะ อ่ะ เมื่อเรากำหนดหมดแล้วนะคะ กำหนดคำที่ให้เติมเนี่ยลงในแผนที่หมดแล้วนะคะ ชุมเขาปามี เป็นเทือกเขาที่แยกตัวไปจากจุดรวมเทือกเขานะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าปามินอสนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าหลังคาโลกนะคะ มีความสูงเฉลี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย เมตรนะคะ ที่ราบไซบีเรียนะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นเขียวๆเนี่ยนะคะ อยู่ในดินแดนรัสเซีย ส่วนที่เป็นเอเชียนะคะ จะมีอากาศหนาวเย็น ไม่เหมาะแก่การปลูกพืช ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าสนเขตหนาวค่ะ ต่อไปนะคะ แนววงแหวนไฟแปซิฟิกนะคะ เป็นบริเวณในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง มีลักษณะเป็นเส้นเกือกม้า ความยาวประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตร ที่ราบสูงเดกัน เป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่ของประเทศอินเดีย มีความสูง หนึ่งร้อย เมตร ทางทิศเหนือนะคะ มีความสูงมากกว่า หนึ่งพัน เมตร ทางทิศใต้ ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า แปด รัฐของอินเดีย คาบสมุทรอาหรับอยู่ระหว่างทะเลแดง ทะเลอาหรับ และอ่าวโอมาน คาบสมุทรอาหรับเป็นเขตหินเก่า มีขอบเขาสูงทางตะวันตก ลาดเอียงไปทางด้านตะวันออก